ครับเทปนี้ก็มาในรอกเบสตีเหยื่อปลอมนะฮะ ของแบรนด์ KastKing นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นปีเก่านะครับ Spartacus 2นะฮะ เป็นปีเก่าที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลดพิเศษนะครับผมเลยตัดสินใจถอยมา1ตัวนะฮะ ก็เอามารีวิวกันให้ดูนะครับ สำหรับใครที่ยังอยากจะหาใช้อยู่นะฮะรอกตัวเล็กกระทัดมือนะครับ มีสีให้เลือกหลายสีนะฮะแต่ที่ผมเลือกมาวันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ นะฮะ กล่องก็ไม่มีอะไรนะครับหลายๆท่านคงผ่านหูผ่านตากันไปแล้วนะฮะเรื่องกล่องข้ามไปนะครับ มาดูตัวรอกนะฮะเป็นไงครับ แดงสดๆนะฮะ นะครับ สวยงามนะฮะ ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะฮะ นะครับ นะฮะระบบปรับแม่เหล็กนะครับ นะครับ นอบนะฮะ เป็นยาง EVA นะครับพิมพ์โลโก้มาเลยนะฮะสวยงามนะครับจับกระทัดมือนะฮะ นะครับ ความลื่นนะครับ เป็นไงฮะ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ นะครับ ให้ดูนะฮะ body นะครับ สีแดงสดสวยงามนะครับ ความหนักของแม่เหล็กนะฮะปรับคอ spool ให้ได้ที่ก่อนนะครับ อันนี้แม่เหล็กศูนย์นะครับ เป็นไงครับความลื่นนะฮะ แม่เหล็กระดับ5นะครับ ครึ่งหนึ่งนะฮะ อันนี้ระดับ5นะครับ สุดเลยนะครับ ที่แม็กเลยนะฮะ ถือว่าแม่เหล็กหนักหน่วงนะครับ หมุนนิ่มมือนะฮะ สตาร์เด็กมีเสียงนะครับ ปรับหน่วงไม่มีเสียงนะฮะ แล้วฝากกันนิดนึงนะครับคือรุ่นนี้นะครับเป็นปีเก่านะครับ สัญญาณคลิกเสียงยังไม่มีนะฮะคลิกเสียงปลาลากไม่มีนะครับ นะครับ โอเคนะฮะดูรูปลักษณ์ภายนอกไปก่อนนะครับ เช่นเดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปแกะดูภายในกันนะครับ เสียงวันนี้อาจจะไม่ค่อยปกติเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า เป็นหวัดนะฮะ ฝั่งหน่วงแม่เหล็กนะครับ นะฮะมีแม่เหล็กทั้งหมดนะครับ5 เม็ดนะฮะ แต่ก็ให้พลังหน่วงที่หนักนะครับมีแค่5 เม็ดนะฮะตามสไตล์ของ KastKing อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น Spartacus 2นะฮะ spool เป็นแกนยาวนะครับเป็น spool ลึกนะฮะ ครับมีลูกปืน1ตลับนะครับ โอเคนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับว่ากลไกภายในจะเป็นยังไงนะฮะ เมื่อแกะออกมาแล้วนะฮะถือว่าสุดยอดนะครับภายในนะฮะเริ่มต้นจากแขนหมุนกันก่อนนะครับ นะแขนหมุนเป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะเล่นลวดลายมาสวยงามนะครับ ดูนะฮะ เท่เลยนะฮะแขนหมุนนะครับ ใครไม่ชอบหนอบแบบนี้นะครับเปลี่ยนได้นะครับ นะฮะแขนหมุนเป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะตามมาด้วยปรับเบรกนะครับ นะเป็นวัสดุ พลาสติกนะฮะ ABS นะครับ เสริมความแข็งแกร่งของเกลียวด้วยโลหะนะฮะฝังอยู่ภายในนะครับ นะฮะนี่ก็คือชุด คลิกเสียงของสตาร์เบรกนะครับ ปุ่มปรับเบรกนะฮะตัวปรับเบรกนะครับเป็นคลิกเสียงนะฮะ นะครับ นะปุ่มปรับหน่วงนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ยิงโลโก้ KastKing นะฮะ เด่นชัดนะครับ ตามด้วยเฟืองนะฮะ เฟืองเป็นอลูมิเนียมนะครับเกรดดีนะฮะ เบามากนะครับเฟืองเรียบร้อยสวยงามนะครับ นะฮะ มีจาระบีบางๆมานะครับจากโรงงานนะครับ นะฮะ แผ่นกดเบรกนะครับสแตนเลสนะฮะ3ชุดนะครับที่สำคัญนะครับ ผมให้ดูผ้าเบรกนะฮะ เป็น HT 103แผ่นนะครับ สุดยอดเลยนะฮะให้มานะครับนะแผ่นเบ้อเร่อเลยนะแผ่นใหญ่มากนะครับ นะครับตามมาด้วย pinion นะฮะ นะครับเป็นวัสดุนะครับทองเหลืองผสมนะฮะ นะครับงานเรียบร้อยนะครับ pinion ตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะตัวใหญ่นะฮะเหมือนรอกตกปลาหน้าดินเลยนะครับ ที่สำคัญนะฮะตัวยก pinion นะครับ ให้ดูชัดๆนะฮะ นะครับ เสริมแผ่นนะครับโลหะ นะครับกันบาร์ยก pinion สึกนะครับใช้ได้ยาวๆนะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะ KastKing Spartacus 2นะครับถึงแม้จะเป็นปีเก่านะฮะ นะครับแต่ให้วัตถุดิบภายในมาดีมากนะครับ อันนี้ผ้าเบรกใต้เฟืองนะครับ เสาไดนะฮะ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเจาะรูไล่เบานะฮะ นะครับ นะครับ spool เราให้ดูกันไปแล้วนะครับ มีลูกปืนนะฮะ นะครับ1ตลับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะลูกปืนกันตีกลับนะครับ นะฮะมองภายในนะฮะให้มาได้ดีนะครับมีตัวลงตัวล็อกน็อตล็อกมาให้เรียบร้อยนะฮะ ให้มาได้ดีมากนะครับ10 เม็ดนะฮะเรียกว่า10 พินนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะให้มาได้ระดับนี้นะครับ นะฮะในราคาไม่ถึงพันนะฮะราคาโปรโมชั่นนะครับถูกนะฮะตอนนี้นะครับ ต่อมาที่ตัว body นะครับ ลูกปืนมีลูกปืนเสาไดนะฮะ แล้วก็ลูกปืนประคอง pinion นะครับ วัสดุนะครับชุดยกทั้งหมดตัวเตะนะฮะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ บาร์กดนะฮะ free spool นะครับ เป็นโลหะนะครับ นะฮะ วิ่งข้ามมาถึงฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะชุด roller นะครับ แน่นนะฮะแข็งนะครับนิ่งนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ line guide roller นะฮะ สายแท่งซ้ายแท่งขวานะครับ ไม่เบียด roller นะครับ ตัว body นะครับน่าจะเป็นพวกวัสดุพลาสติก ABS เกรดดีนะครับ นะถือว่าให้งานมาได้ดีมากนะครับสำหรับใครที่หาเล่นนะฮะ นะครับสำหรับ KastKing นะครับ Spartacus 2นะฮะ ถึงแม้จะเป็นรอกปีเก่านะครับดูเหมือนจะตกรุ่นนะฮะ แต่ผมแนะนำเลยว่านะครับสายปลาช่อนนะฮะปลากระพงนะครับสายกระสูบนะครับ นะฮะจัดหาได้เลยนะครับรอกน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็ภายในให้มาได้ดีมากนะครับ นะฮะจากที่เราผมผ่าให้ดูเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเบรกเอยนะฮะเฟืองนะครับ ระบบต่างๆนะครับน่าใช้งานตัวหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องคลิกเสียงเวลาปลาลากนะครับตัวนี้จัดหาได้เลยนะครับที่ผมชอบมากนะฮะคือตัวนี้นะฮะที่ผมไม่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ เสริมโลหะนะครับกัน ตัวยกดัมบาสึกนะฮะ นะครับถือว่าให้มาสุดยอดมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับรอกเบสตีเหยื่อปลอมราคาไม่แรงนะฮะคุณภาพดีนะครับของค่าย KastKing นะฮะรุ่น Spartacus 2ตัวนี้นะครับ จัดหากันได้นะครับใน Lazada นะครับใน Shopee ก็มีนะฮะ นะครับไปหาดูกันนะครับ ครับประกอบเรียบร้อยนะฮะนะครับ ได้น้ำมันไปหน่อยนะฮะ จากการหล่อลื่นของลูกปืนนะครับ ดูความลื่นนะฮะ ลื่นปรื๊ดนะครับ นะครับใครหาเล่นอยู่นะฮะ จัดได้จัดเลยนะครับแนะนำนะฮะรอกรุ่นนี้นะครับที่เราผ่ากันให้ดูแล้วนะครับกลไกภายในนะฮะเสียอย่างเดียวถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสนะครับเรื่องสัญญาณเสียงเวลาปลาลากนะฮะ งานช่อนนะครับกระสูบนะครับ งานปลากระพงนะฮะ นะครับเอาไปลุยได้สบายนะครับ นะฮะแต่งานชะโดนี่ผมว่าเฟืองอลูมิเนียมไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นะฮะสำหรับKastKing นะครับ Spartacus 2ตัวนี้นะฮะ นะครับสีแดงสดๆนะครับมีหลายสีนะฮะลองเข้าไปดูกันนะครับ นะฮะ ใครอยากหาเล่นนะครับใครอยากได้นะครับระบบกลไกภายในดีๆนะครับแน่นๆนะครับคุณภาพสูงนะฮะ หมุนลื่นๆนะครับเบรกหนักๆนะฮะ ตัวกระทัดรัดนะครับ จับกระชับมือนะฮะ นะครับ ก็ไปหาดูมาเล่นกันได้เลยนะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะฮะที่ผมสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับ ตระกูลพวกเบสตีเหยื่อปลอมหยดน้ำทั้งหลายนะฮะ นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่เทปหน้านะครับ สวัสดีครับ